ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์รีวิวสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Minivan เกียร์ Type สิบสี่ ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเป็นภาษาไทย โดยไม่มีหัวข้อใดๆทั้งสิ้น ในปี สองพันยี่สิบห้า Toyota ได้เปิดตัวรถมินิแวนรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นคือ Toyota Minivan เกียร์ Type สิบสี่ รถครอบครัวที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความหรูหราที่ไม่แพ้ใครการเปิดตัวครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของโตโยต้าในการพัฒนามินิแวนให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ที่คนส่วนใหญ่ต้องการทั้งฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วนและเทคโนโลยีล้ำสมัย มินิแวนรุ่นนี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นมากกว่ารถสำหรับครอบครัว แต่ยังเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ ที่ผสมผสานความสบายความปลอดภัยและสมรรถนะในการขับขี่ได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Toyota Minivan เกียร์ Type สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและโดดเด่นมากกว่าเดิม ดีไซน์ด้านหน้าถูกปรับใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์โมเดิร์น ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่สามารถปรับองศาและระดับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพถนน เส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้โค้งมนอย่างหรูหราแต่ยังคงความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่ช่วยให้รถดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่ที่เน้นความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงจากรถก็ทำได้ง่ายดายเพียงกดปุ่มเดียว ในส่วนขององค์การออกแบบภายในห้องโดยสาร Toyota Minivan เกียร์ Type สิบสี่ ถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ภายในกว้างขวางและหรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแท้ที่รองรับสรีระได้ดี ตกแต่งด้วยลายไม้และอลูมิเนียมเพิ่มความหรูหรา ภายในรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่ง โดยเบาะนั่งแถวที่ สอง เป็นแบบกัปตันซีทที่สามารถปรับเอนได้หลายระดับพร้อมที่วางขาและฟังก์ชันนวดไฟฟ้า ส่วนเบาะแถว สาม ยังคงกว้างขวาง และสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนทำให้ผู้โดยสารทุกแถวสามารถเลือกอุณหภูมิได้ตามต้องการ เทคโนโลยีภายในก็ถือว่าจัดเต็มโตโยต้าติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียงจากลำโพงพรีเมียม เจ บี แอล รอบคันที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และพอร์ต ยู เอส บี-C ที่มีให้ครบทุกแถวนอกจากนี้ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด ในด้านสมรรถนะ Toyota Minivan เกียร์ Type สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถมินิแวนขนาดใหญ่แบบนี้ ระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ทำงานได้อย่างราบรื่นการขับขี่ในเมืองจึงง่ายและไม่เหนื่อย ส่วนการขับทางไกลก็ให้ความมั่นใจด้วยช่วงล่างที่นุ่มนวลและระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่เพื่อดูดซับแรงสั่นสะเทือนบนท้องถนน ด้านความปลอดภัยถือว่าโตโยต้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง มินิแวนรุ่นนี้มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเหลือการขับขี่มาให้ครบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตานอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบเบรก เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ เมื่อพูดถึงราคา Toyota Minivan เกียร์ไทป์ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทในตลาดประเทศไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้รับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์เต็มรูปแบบ ราคาจะอยู่ที่ราวๆ สองจุดสาม ล้านบาทสำหรับครอบครัวที่กำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยมินิแวนรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก โดยสรุป Toyota Minivan เกียร์ไทป์ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวสมัยใหม่อย่างแท้จริง ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูหรูหรา ภายในที่กว้างขวางและสะดวกสบาย เทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนทำให้มันเป็นหนึ่งในมินิแวนที่ดีที่สุดในปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ครบเครื่องและคุ้มค่า นี่คือรถที่คุณไม่ควรพลาดเลย
Honda си ар ви уже давно является одним из самых популярных внедорожников на рынке, известным своим балансом практичности, комфорта и надежности.
คุณอยากให้ ผมทำเวอร์ชัน กระชับสั้นๆประมาณ สามถึงสี่ นาที สำหรับ YouTube ด้วยไหม เพราะจะได้เหมาะกับการเล่าในคลิปมากขึ้น